น้องเอ้ยฝนตกห้ำตกข่อย พายุเข้านะครับพี่น้อง ตาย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  สาระกับหัวพี่น้อง โอ้ย เกิดได้ยังคืนนี้ก็ได้หอบผ้าหอบพรมานี่เจตุก
ฝนตกอันตรายมาก <laughs> บ่เคยพอ
พายุเข้าพี่น้องลมแห้งครับ
ให้อยู่เขา ไอ้แต่หอบแลนมาได้อะ ทั้งฟ้าทั้งฝนทั้งลม
พายุเข้านะครับพี่น้อง ศรีสะเกษพี่น้องศรีสะเกษอีกแล้วฝนตกเกิดอีหยังขึ้นเนี่ย
เต็มด้วยกัน
คุณน้องเกิดอะไรขึ้น เปียกมาแล้ว พี่น้องสาระอายุว่าไรได้พี่น้อง บาส พายุแบบแรงมากเวทีเป็นไดล่ะสู เวทีเป็นไดล่ะคือเป็นตายาน เนาะ เปียกเบิร์ดครับพี่น้อง โอ้ย
เอาของเกือบหมด
ผู้ใดเป็นผู้ปักตะไคร่ถามแน่
แมงบาทนี่
ส้นกันแล้วมัน
ผู้ใดปักตะไคร่
อีแป้งคือ
ฉันก็บ่รู้แม่กันนะตาไม่ปาก
บอกว่าอย่าปักอย่าปัก
พี่น้องการนานนะ แต่บ่ได้ปลาค่ะจะไปหลกออกมาว่าหันนี่
พี่น้องเอ้ยฝนตก แต่ว่าเวที อันตรายมากเนาะ ลมแห้งแหมกุลาพี่น้อง พายุเข้าแบบหนักมาก อันนี้ก็เป็น หมองที่ศิลปินพี่น้อง เปียกไปแล้ว
พอแซกไปเลื่อนรถอันสังกะสีลมใส่รถพ่อ
ศาลาก็อยู่ไม่ได้นะครับพี่น้องเปียกเมิดเอารถ
ไอ้ฝั่งนี้กำลังจะล้มแต่ฝั่งพ่อเนี่ยมันตก ไหนอะสีดำ
โชคดีที่มันยังมีศาลาอยู่เนาะ ถ้าบ่มีศาลาเป็นเมื่อวานนี่เขาแย่เลยเด้อนี่ สัมภาษณ์ดาราสาว
แล้วสมาค่ะยืมแล้วค่ะมึงเลยค่ะ ออกมาแล้วค่ะ
คันเป็นเมื่อวานนี่คือสิมวน ไม่ยังระบาดนี่
ดินบอสเต้า ไม่เหนียวเลยนะ
เรียนมาอย่างคือว่าบ่ยาน
หนูกูเป็น
คือว่าบ่ยานกูบอกว่าอย่าปากอย่าปาก บอกว่าอย่าปาก
กูปักรถพายุเข่ารถว่าบ้านเจ้าของเนาะยานกับฝนตกว่ะ
อย่าบ่ได้เรียนบอก
ปักกันนะเออ โอ้มันไหลสาดเพิ่นแล้วมันติดเปียก
เอามันห่วยอีกเตี๋ย
แม่รักหนูนะ
บอกแล้วว่าอย่าปักอย่าปัก เป็นยังไง
สู้ๆนะคะทุกคน แม่เป็นกำลังใจให้
แม่รักหนูนะ
แม่รักหนูนะ
แต่ว่าข้างนอกไม่รักหนูเลย
ข้างล่างคือแบบไม่ไหว
ดาราสาวเป็นไงบ้าง
ต้องเล่นพี่สงกรานต์ค่ะ
ดาราสาว
รอดค่ะ
ปักใช่ไหม หนูปักใช่ไหมลูก
หนูไม่ได้ปักค่ะ หนูมีการเตรียมตัวเตรียม plan ไว้แล้ว เพราะว่า 70% ยังไงก็ตกแน่ค่ะ
เออ
เรามีการวางแผนในการใช้ชีวิตในแต่ละวันอยู่แล้ว
ขนาดวางแผนแล้วได้แต่ตัวมาเนอะ
ใช่ค่ะ
ส่งมาวางแผนได้จังไง สิบ่ไหลไปน้ำน้ำบ่
ว่ากูใส่สุดไล่ดอกมือดีละกูว่า เบิร์กนั่นดอกเบิร์โตแล้วทั้งเสือคุ้มทั้งสิบ
เนี่ย
ตุ่มเอายางกับว่าท่านพี่น้อง
ได้ยังได้อยู่
ได้ไหม
เปิดงานเลย
ไปดูเวทีก่อน
ประธานเปิดงานหรือยังเนี่ย
ไปดับกับญาติ
แล้ววันนี้กูละลอยเศร้าที่จังได
ร้อยสาวก็
นี่ค่ะต้องไปสัมภาษณ์น้องคนนี้
คุยกันหลังไมค์เนาะร้อยเศร้า
ต้องไปสัมภาษณ์น้องคนนี้แต่งหน้าธีม รถพญานาค น้องชดา
ว้า
แต่งหน้าธีมรถพญานาค
พี่น้องแต่ละคนนะครับ ดีนะว่าตรงนี้มันไม่รั่วเนาะ ข้างนอกแบบอยู่มาไหนเลย คือได้อยู่หมองสำบายเธอสู
สั่งเลย สั่งเลย
อีหยังกับบ่ได้มาพี่น้อง ครูพี่บอกพี่น้องแน่ว่าฝนบ่ตก
บ่ตกจ้า บ่ตกเมื่อกี้
นี่ครับในวันที่ฝนตกพี่น้องแต่ว่าวันนี้มันโชคดีแน่จักหน่อยนะครับว่าเพราะว่ามันมีศาลาอยู่ข้างเวทีพี่น้องแต่ถ้ามือใดที่แบบว่า เล่นอยู่กลางทุ่งนะครับพี่น้องกะ ว้ายหลวงพ่อจะแต่งหน้ามาหยัง
กับยุไก่
<laughs> ดีนะมื้อนี้มันมีศาลาเนาะ
โอ้พี่น้อง จัดเต็มมากเต็มก็เต็มจริง
<laughs> บอกว่าอย่าปักอย่าปัก
ลงเป็นก้อนเป็นก้อนแบบโอ้โห
มันเศร้าไป
แต่ บอค่ะพี่น้องแต่บอสิเล่นได้บอพี่น้อง
เล่นได้อยู่แล้วล่ะคำผุนร่วมมิตร
แต่ว่า ก็สิเล่นแบบบ่ใส่ขนใส่หยังเขาว่าขนนี่ไปหมดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เอาว่าท่านจักอย่าง
พี่น้องเอ้ยตกแหงขังวันเศร้าอยู่ ไฟดับแล้วนะครับพี่น้องครับ ไฟกระดับพี่น้อง คือสภาพด้านนอกพี่น้องอยู่อะไรเลยนะครับศาลาหัวกับไปเบิดนะครับ
เกม เขาบอกว่ามันตีลังกาพับหักไปเลย
ฮะ ไปยัง
เต้นนึงอ่ะ มันตีลังกาพับหักหมดเลย
ไปยัง หากะทิจังไหนเนาะ
อยู่ข้างร้านมันวางสิแม่
ฮะ ตีลังกาเฮ็ดจังไหนเนาะ
ไม่กล้าเดิน
เอาละครับพี่น้องครับก็ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับพี่น้อง